สวัสดีครับผมมาแล้วมาแล้วเนาะครับ อันนี้ก็คือว่าเนื้อเศษเนาะเนื้อเศษเอามาต้มให้เปื่อยๆก็ใช้เวลาหลายชั่วโมงครับนี่ เกือบจะสองชั่วโมงเนาะว่าจะเปื่อยปานนี้เนาะนี่ครับเนื้อเศษก็ที่ประกอบด้วยหลายอย่างนี่ครับนี่ก็จะมีฮอตผ้าขี้ริ้วมีฮอตเนื้อกับไส้เนาะมีไส้พร้อมไส้อ่อนของวัวเนาะนี่ครับนี่กับเส้นเอ็นเส้นเอ็นแก้วอะไรนี่มี ผสมกันหลายอย่างครับนี่ โอ้นู่นนะครับนู่นนี่นี่นี่โดยเฉพาะผ้าขี้ริ้วนี่ว้าของมากเลยนี่ โอ้นี่ครับ ใส่หัวข่าตะไคร้ใบมะกรูดเข้าไปต้มเนาะเพื่อจะได้รับกลิ่นคาวเอาเกลือโรยเอาเกลือโรยลงไปน้ำครับนี่ ว้ากำลังเปื่อยนิ่มๆพอดีเลยครับนี่ นั่นแหละจะทำกินเมนูไหน อาหารบ้านทุ่งปลาสายเปมือนี่เนาะครับผม มากินมาชมน้ำกันเนาะนี่ก็ปิดไฟครับ นี่ครับ ใส่น้ำมันตั้งกระทะนี่ใส่พริกแกงลงไปโอ้ยกระเด็นกระดอนเลยร้อนๆ พักๆให้กลิ่นหอมเข้ากันครับนี่ครับน้ำมันผัดพริกแกง โอ้ยกระเด็นกระดอนเลย ขูดที่โพร้อนๆถูกมือร้อนๆเลยครับเนี่ย ปะโตปะโตโอ้โหหอมหวนหอมหวน คุณแล้ว โอ้โหกระเด็นกระดอนนี่ว่ะ อืมนี่ครับมาใส่ เนื้อเป็ดต้มเปื่อยๆโอ้โหมีหลายอย่างผสมผสานกันเลยมีทั้งไส้มีทั้งผ้าขี้ริ้วมีทั้งเอ็นแก้วมีทั้งชิ้นเนื้อ นี่เลยครับ ผัดให้เข้ากันกินหอมๆไฟจะแรงไปหน่อยนะลดลงอีกครับ ลดไฟลงลดไฟลงนู่นเพราะว่าเนื้อจะต้มเปื่อยเขาก็เปื่อยนุ่มนิ่มก็ดีแล้วไม่ต้องใช้ไฟแรงหรอกครับ นี่ ผัดให้เข้ากันเลยเดี๋ยวกินหอมๆทั่วกระทะเลยนี่ครับ ปะเตอปะเตอ อือ โอ้ยร้อนหอมหวนกวนหิวนะขนาดยังไม่ปรุงเครื่องนะ นี่ครับเติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนิดหน่อยโอ้นี่นะครับ อือ จะดูง่ายๆกินแบบบ้านๆง่ายๆบ้านทุ่งบ้านนาปลาสายเป นี่แหละครับนี่แหละครับดูสีสันกันเลย เข้ากันดีแล้วครับผมอ่ามาปรุงเครื่องตามปากชอบกันเลย ใส่น้ำมันหอยลงไป ความหอมจากน้ำมันหอยลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะเอาพอดีพอดีโอ้โห ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ นี่แหละครับ ตามไปด้วยผงนัวนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ จับไปด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนิดหน่อย เพิ่มความแซ่บขึ้นมา ผัดให้เข้ากันทั่วกระทะอีกรอบหลังจากการปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยเนาะ ปะทุโอ้โห โอ้โหกินหลังนี้มากินแห่งความแซ่บความนัว มาชิมรสชาติครับ ว่าเป็นอย่างไรร้อนๆ จวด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 ใส่ได้ แต่มาเติมน้ำปลาเพิ่มความเค็มลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเท่านี้พอเท่านี้พอกลิ่นหอมกลิ่นหวนแล้วความหิวจะจวดแล้ว ทำไม่ยากไม่นานไม่ต้องเสียเวลาเยอะเกินไป ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนิดหน่อยไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะนี่แหละครับ ตามไปด้วยผงนัวนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ จัดไปด้วยน้ำตาลทรายนิดหน่อยนิดหน่อย เพิ่มความแซ่บขึ้นมา ผัดให้เข้ากันทั่วกระทะอีกรอบหลังจากการปรุงเครื่องเสร็จเรียบร้อยเนาะ โอ้โห โอ้โหกินแบบนี้นะกินแห่งความแซ่บความนัว มาชิมรสชาติครับ ว่าเป็นอย่างไรร้อนๆ จวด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 ใส่ได้ แต่มาเติมน้ำปลาเพิ่มความเค็มลงไปนิดหน่อยไม่ต้องเยอะเท่านี้พอเท่านี้พอกลิ่นหอมกลิ่นหวนแล้วความหิวจะจวดแล้วกลิ่นหอมกลิ่นหวนแล้วความหิวจะจวดแล้ว ทำไม่ยากไม่นานไม่ต้องเสียเวลาเยอะเกินไป เท่านี้ก็จวดจวดแล้วครับเนี่ย มาชิมรสชาติอีกรอบ ปลายทัพพีปลายตะบัก จำจำยกโอ่งให้เลย นี่ครับมาใส่ตามกันด้วยพริกเม็ดสุกหั่นซอยผมชอบเผ็ดๆผมชอบเผ็ดๆต้องจัดลงไปตามปากชอบ ตามลิ้นชอบตามชอบความแซ่บบ้านบ้านทุ่งตามปากปรารถนานะครับ นี่ครับ โอ้โหพอดีพอดีพอดีนะครับมาปิดท้ายกันด้วยพระเอกของเรา ใบกะเพราเก็บสดๆจากสวน ไม่ต้องใช้เวลานานปิดไฟเลยครับกระทะร้อนอยู่แล้วใบกะเพราลงไปผัดให้เข้ากันให้นัวจวดจวดเข้ากันเลยครับ ไม่ต้องให้ใบกะเพราเนี่ยเขาสลดเขาเหี่ยวเขาสุกเกินไปเนาะเหนียวเขาสลดสลดครับนี่จะได้ความแซ่บความหอมของใบกะเพรากะเพราบ้านกะเพรานาเนาะครับรสจัดจ้านจัดจ้านแบบนี้นะครับ จัดไปจัดไป ความกินดูกินเต็มกินแซ่บกินนัวน้ำกันนะครับมื้อนี้ครับผม เมนูทำกินง่ายๆแบบบ้านๆ ผัดกระเพราเนื้อเศษต้มเปื่อยครับนี่ใส่จัดจัดจัดจานปรุงรสชาตินัวๆจัดจ้านจัดจานตรวจตรวจไปน้ำกันครับเตรียมยูเตรียมกินมาแสบน้ำกันครับผมมื้อนี้ เมนูบ้านๆปลาสายเปย์ครับอ่ะครับมาชิมออเดิร์ฟออเดิร์ฟก่อนจัดเต็ม ร้อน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  อืม แซ่บแซ่บจัดจัดมาครับมาครับกินยูกินเต็มแล้วกันมื้อนี้แซ่บแซ่บยำหิวจัดไปเต็มเต็ม จัดจานจัดจานมากมากครับผม